สวัสดีครับ วันนี้ จะมา เล่าถึงวิธีการนะครับในการวัดระดับความสูงน้ำนะครับ วัดระดับความสูงพื้นที่นะตอนนี้มีประเด็นคำถามจาก เพื่อนอาจารย์นะและเจ้าหน้าที่ นะที่อยู่ละแวกริมน้ำนะครับ ด้วยอาจจะเป็นคน อีกนักวิชาการอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ใช้เทคโนโลยี GIS แบบพวกผมนะครับ คราวนี้เขาอยากทราบว่า ตอนนี้ เรารู้แล้วว่าระดับน้ำจากกล้อง CCTV นะครับ ที่สูงจากระดับน้ำทะเลตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วตัว บริเวณพื้นที่หมู่บ้านของเขาเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราสูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ จริงๆ ตรงนี้เป็นเรื่องยากนะครับ เพราะว่าความแม่นยำ มันไม่ได้เราไม่ได้มีการ สำรวจระดับความสูงไว้แต่เดิมนะครับ คราวนี้ด้วยภาวะฉุกเฉินอย่างนี้นะครับ มันก็ต้องหาทางออกนะครับ วันนี้ผมจึงมาแนะนำเทคโนโลยี อย่างง่ายนะครับ จริงๆเราต้องใช้ตัว วัด ระดับความสูงจาก Mean Sea Level หรือระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ โดยใช้ GPS 2 ความถี่นะครับ ซึ่ง GPS 2 ความถี่นี่ ระบบหนึ่งมันก็อาจจะราคาสูงหน่อยนะครับ หลักประมาณเกือบล้านหรือล้านกว่าบาทนะครับ ที่เราจะได้ระดับความแม่นยำในระดับมิลลิเมตรนะครับ ซึ่งมีอยู่ในที่ สาขาวิชาที่ใช้ในการเรียนการสอนอยู่นะครับ แต่ตอนนี้มันคงไม่ทันแล้วที่เราจะเอานักศึกษาลงไป ช่วยวัดระดับนะครับ คราวนี้ท่านต้องช่วยตัวเองนะครับ เรามาดูว่าเราจะแก้ปัญหากันอย่างไรนะครับ ก่อนที่ผมจะแนะนำว่าเราจะไปใช้เทคโนโลยี Google Earth นะครับ เป็นตัวง่ายสุดแล้วล่ะนะครับ ต้องรู้ก่อนว่าระดับ น้ำทะเลปานกลางเนี่ยเขาอาจจะอ้างอิง Mean Sea Level จาก DEM นะครับ ที่พวกผมอยู่ในวงการกัน เราจะเรียกกันว่าแบบจำลองความสูงเชิงเลข หรือเราเรียก Digital Elevation Model นะครับ โดยเขาจะมีกระสวยอวกาศอันหนึ่งของ NASA นะครับ ที่เราเรียก Shuttle Radar Topographic Mission หรือ SRTM นะครับ โคจรรอบโลกแล้วก็มีการบินเก็บนะครับ มีการเก็บละเอียดแล้วก็เก็บหยาบนะครับ คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวช่อง สัญญาณนะครับ แล้วก็การให้ความแม่นยำระดับข้อมูลนะครับ ตัว SRTM นี้เขาก็จะ บรรจุค่าระดับความสูงที่เอามาแสดงผลที่ท่านเห็นใน Google Map นะที่เราเรียกว่า Google Terrain เนี่ยพวกเนี้ยนะครับ Google Earth ก็เช่นเดียวกัน มันก็จะมี Google Terrain หรือ ตัวพวก Elevation Profile นะครับ Google Earth ก็จะเอากริด5คูณ5องศาเนี่ยครับมาแสดงนะครับ ซึ่งเป็น DEM ตัวล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแล้วเราจะมาประยุกต์ใช้ในการวัดระดับ นะความแตกต่างนะระหว่าง แม่น้ำนะฮะที่อยู่ใกล้ที่สุด เพราะว่าน้ำมันก็จะหลากมานะครับ จากที่สูงนะครับไล่ลงมาสู่ที่ต่ำก็คือมาตามร่องน้ำแหละแม่น้ำเจ้าพระยาสายหลัก หรือแม่น้ำสายอื่นๆก็แล้วแต่นะครับ ถ้าพายุเข้ามาแล้วนะครับ ระดับน้ำมันก็จะเอ่อล้นนะครับ อย่างที่ท่านเห็นบนภาพเห็นไหม เอ่อล้นออกสองข้างตลิ่งนะครับ ถ้าเราไม่ต่อให้เราทำพนังกั้นน้ำไว้อย่างดีก็ตามนะครับ บางทีตัวมวลน้ำมันมาปริมาณมาก มันก็เอาไม่อยู่ มันก็เอ่อล้นสองข้างทางจากโฟลว์นะครับ คราวนี้เราจะมาเรียนรู้นะว่าเราจะเอาตัวรอดยังไงว่าเราจะพ้นนะหรือเราจะสูงต่างจากระดับน้ำที่เขาถ่ายไว้ล่าสุดนะครับจาก Google ไม่ใช่ภาพปัจจุบันนะครับ ท่านต้องไปดูใน Google Earth เอง นะครับ แต่ถ้าท่านอยากรู้ท่านต้องไปดูขอบตลิ่งนะครับ อาจจะวัดจากขอบตลิ่ง นะครับ หรือพนังนั้นนะครับที่มันจะกั้นแล้วก็บ้านท่านเนี่ย สูงจากเทียบจากตัวระดับน้ำทะเลที่เขาวัดได้เนี่ยเท่าไหร่นะครับ เอาแค่โดยประมาณนะ ถ้าเป๊ะๆเนี่ยท่านต้องจ้าง <laughs> ช่างไปทำระดับหรือใช้กล้อง leveling หรืออาจจะใช้กล้อง ตระกูล GPS 2 ความถี่นะครับ เราจะไปใช้บนสมาร์ทโฟนความแม่นยำมันก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะครับ อันนี้ให้ information เบื้องต้นนะครับ ซึ่งศาสตร์เหล่านี้ก็เป็นศาสตร์ทางด้าน ภูมิศาสตร์นะครับ หรือ geoinformatics ระบบภูมิสารสนเทศนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองประมาณค่าจาก SRTM ดังกล่าว กันนะครับ เบื้องต้นก็คือนะครับ ตอนนี้ท่านก็อาจจะต้องตรวจสอบจาก หลายท่านเนี่ยก็อาจจะมีข้อมูลข่าวนะฮะ เช่นเขาให้ตรวจ ระดับน้ำนะ ผมอาจจะ reference จากข่าวเมืองนนท์นะ คนเมืองนนท์นะเขาจะมีการตรวจกล้องวัดระดับน้ำตรงนี้นะครับ พอคลิกเข้าไปมันก็จะเข้าสู่กล้อง CCTV ท่านก็ลองเปิดนะครับ ดูนะฮะ ก็จะเห็นระดับกล้องอยู่นะครับ อันนี้ถ่ายตอนเวลาล่าสุดนะครับ ก็คือประมาณ กี่โมงกี่โมงเขาก็จะบอกระดับนะว่าเวลากี่โมงนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ประมาณ 19 นาฬิกานะ14 นาที 45 วินาทีนะครับ อันนี้ water level ที่ต้องใกล้เฝ้าระวังแล้วนะครับ นะ เห็นไหมคราวนี้เราก็ต้องคาดการณ์แล้วแหละว่าระดับน้ำมันจะมาถึงเราแล้วหรือยังนะครับ จากข้อมูลดังกล่าวท่านก็ต้องประมวลผลเอานะครับ นะตอนนี้ที่ 19 นาฬิกา 30 นาทีแล้วนะครับ ก็ใกล้เวลาปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่บ้านอยู่นะครับ คราวนี้ท่านก็ต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรม Google Earth มานะครับ ผมคงไม่ได้สาธิตแล้วล่ะ ว่าท่านจะต้องไปดาวน์โหลดที่ไหนนะครับ แล้วก็ต้องหาพิกัดบ้านตัวเองให้เจอนะครับ วิธีการหาง่ายๆที่สุดก็ Google Map นี่แหละครับ ก็พิมพ์ว่า maps.google.co.th หรือ ผมรบกวนผมจะสาธิตบน โน้ตบุ๊กเท่านั้นนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ ใครใช้แบบอื่นผมคง ไม่ได้สาธิตนะครับ ด้วยเวลาจำกัดผมเข้าไปที่ Maps Google เลยนะครับ นะตอนนี้ต้องรีบเอาตัวรอดนะครับ นะเวลามีน้อยนะเราก็จะรู้ว่าบ้านเราอยู่ไหน เราก็กดตัวเนี่ยครับ พอเข้ามา Google Map ไม่ต้องคิดอะไรมาก มันมี point ตรงนี้นะครับ คลิกนะมันก็จะ location โดยประมาณ เห็นไหมครับท่านก็เอาอยากรู้ว่าระดับน้ำในคลองใช่ไหมครับ แล้วก็ระดับน้ำมันจะมาบ้านเราเราก็เอาประมาณตรงไหนก็ได้ หรือเอาตรงนี้เป๊ะๆมาเราก็จะรู้ location เห็นไหมครับ รู้ location แล้วก็ copy มาเลย copy ไปวางไว้ใน Notepad หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอันนี้คือค่า latitude longitude latitude นะครับ ซึ่งเป็นศาสตร์ทางด้านภูมิศาสตร์เนาะนะที่พวกเราในวงการจะใช้ในการเก็บพิกัด เก็บพิกัดหลังคาเรือน เก็บพิกัดอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ ท่านก็เอาไปใช้แปะลงใน Google Earth เพื่อความสะดวก สมมตินะครับ ผมอาจจะเอาไปเก็บที่อื่นนะครับ สมมติผมอาจจะมาวัดแถวแถว เดี๋ยวนะครับ ผมอาจจะ reference ไป ที่บ้านเพื่อนอาจารย์นะครับ ขออภัยนะครับ ท่านอาจารย์ขอยืมแถวหมู่บ้านนะครับ ท่านอาจารย์เสรณี <laughs> นะฮะ นะครับ ผมก็วัดลงไปเลยนะครับ หลังจากที่ผมแปะไว้แล้วนะครับอยู่แถวๆนี้นะครับ พอผมซูมเอาลูดลูกกลิ้งบนเมาส์ออกโอ้โหใกล้แม่น้ำเจ้าพระยามากเลย นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราสามารถที่จะดูโปรไฟล์นะครับ ไล่ตัดไปเลย นะครับ ไล่ตัดบ้าน นะทั้งแปลงเลยนะครับ เพื่อเราเช็คระดับได้ตลอดแนว นะครับ อย่างน่าตื่นเต้นทีเดียว เราก็ดูแล้วนะครับ เราก็เอาพิกัดตรงนี้มาแปะที่ใน Google Earth ด้วย Ctrl V นะแปะลงไปเลย Search สมมุติได้แล้วนะครับ นะเพื่อเป็น Protect Security ด้วย ผมก็ไม่อยากลงไปมากท่านก็ไปหาเองนะ ใครขยัน จากนี้ผมก็จะใช้เครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับด้านบนเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า add path เห็นไหมครับตรงปุ่มนี้ add path แปลว่าลากเส้น ขึ้นมานะครับ ที่เป็นโปรไฟล์ให้ใกล้บริเวณแถวหมู่บ้านท่านมากที่สุด นะครับ สามารถ zoom in zoom out ได้ระหว่างลากในขอบเขต สมมติผมลากเลยนะครับ คลิกก่อนนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นหน้านี้นะท่านก็ไปหาที่วางไว้ ท่านก็ลากเลย digitize ภาษาพวกวิชาการผมเนี่ยก็เรียก digitize นะไอ้ลากเส้นแนวนี้ ก็ซูมเอาไปนะครับ ซูมเอาแล้วก็อาจจะ pan ออกนะทางด้านข้างเนี่ย pan ออกไปนะครับ ใช้ลูกมือ pan ออกด้านข้างเนี่ย นะมันจะสะดวกหน่อย นะครับ ท่านก็คลิกมาเลย สมมุตินะครับ pan ออกด้านข้าง ข้ามฝั่งไหมเผื่อจะอยากรู้ว่าฝั่งนู้นจะท่วมได้ไหมนะครับ เอาประมาณเอา แล้วเมื่อเสร็จแล้วก็ จบ stop นะครับ ก็คลิกตัวนี้โอเคได้เลย ลากเส้นนะเป็นเส้นจริงๆจะเป็นเส้นตรงก็ได้ไม่ตรงก็ได้ไม่เป็นไรนะครับเราเอาประมาณ นะครับ เอาละเราจะมาวัดระดับกันนะครับ โดยใช้ SRTM จากดาวเทียมนะครับวิธีการก็คือมันก็จะขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมครับด้านล่างเนี่ย เพียงแค่กดท่านก็กดเมาส์ขวาเลยฮะ แล้วก็เช็คเลยนะครับ Show Elevation Profile เนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตัด ที่ได้จากดาวเทียมนะครับ SRTM โดยประมาณเนาะ อยากเป๊ะต้องลงทุนล้านหนึ่ง <laughs> นะครับแต่อันนี้มันต้องเอาตัวรอดก่อนนะครับท่านเห็นไหมผมเลื่อนเมาส์ไปตรงไหนบริเวณด้านล่างเนี่ยนะครับไอ้ด้านบนนี่มันก็เลื่อนไปด้วยเป็นสีแดงชี้เลยเท่มากเลย ท่านจะเห็นเลยว่าตรงไหนลุ่มลึกนี่ลุ่มลึกไปตามลำดับตรงนี้กี่เมตรครับมันเขียนไว้2เมตรนะครับ นะฮะแล้วตรงนี้กี่เมตรไอ้ตรงที่คลองตรงแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณ3เมตรนะครับเห็นไหมครับ มันจะบอกว่า มันห่างจาก0เมตรที่ท่านจุด point จุดแรกนะ0เมตร distance แปลว่าระยะห่างออกมาเท่าไหร่จนถึงกลางคลองเนี่ยหรือขอบคลองเนี่ยท่านสามารถซูมเข้าไปดูใกล้ๆได้นะฮะ แล้วท่านก็ค่อยๆลากว่าไอ้ตรงริมตลิ่งเนี่ย4เมตร ถ้ามันล้นตลิ่งแน่นอนความเสี่ยงมาแล้ว นะฮะ อย่างน่าตื่นเต้นนะครับผมแอบบอกท่านอาจารย์ ไว้ก่อนนะครับ นะฮะอย่างน่าตื่นเต้นนะครับตรงนี้เท่าไหร่ก็3เมตร4เมตรนะครับไล่ไปท่านก็ ลูดลูกกลิ้งนี่แหละครับเลื่อน เอาดูนะครับตรงนี้สูงหน่อยนะครับ5เมตร6เมตรตรงนี้น่าจะเป็นเนินสูงนะครับบริเวณนี้เนินสูงนะครับแต่มันมีร่องตรงนี้ก่อนมันเป็นแก้มลิง เป๊ะเลยนะครับ SRTM เนี่ยมันบินโคจรเหนืออวกาศเนี่ยมันก็ยิงนะ detect ภาพแล้วก็วัดระดับ ภาพคู่ซ้อนนะครับเป็น shuttle จริงๆมันเป็นเรดาร์เนาะเรดาร์แปลว่ายิงช่วงคลื่นลงมานะ shuttle เป็นกระสวยอวกาศที่โคจรรอบโลกนะครับ นะพอเห็นภาพนะครับท่านทุกท่านคราวนี้ท่านก็ไปวัดเอาเองนะฮะว่าพิกัดแถวแถวบ้านท่านเป็นยังไงเอาตัวแล้วก็พอจะคาดการณ์ว่าจะควรจะขนของขึ้นหรือยัง นะฮะ จากริมตลิ่งที่เขาแต่ตลิ่งนี่มันอาจจะไม่ล่าสุดเนาะถูกไหมฮะ คือมันมีหลายหลายปัจจัยและหลายองค์ประกอบเนาะถ้าอยากได้ล่าสุดบินโดรน UAV นะฮะ บินโดรนแล้วเอาภาพมาซ้อนอีกนะครับแล้วก็จะได้เห็นระดับความสูงแล้วก็ภาพล่าสุด นะครับ โอเคอันนี้เอาพอเห็นภาพนะครับแล้วก็ผมแค่ภาวนาว่าขอให้ทุกท่านปลอดภัยเพราะว่าดูจากปริมาณน้ำแล้วมันยังไม่รุนแรงเท่าปี54แต่ว่าก็อย่าประมาทนะครับเพราะพายุอาจจะเข้า มาซ้ำเติมเราเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ก็ นะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมอาจจะค่อยมานำเสนอเผื่อจะมีภาพ เขาเรียกว่า flood extent บริเวณที่น้ำท่วมที่เอามาซ้อนบน Google แล้วท่านก็จะได้คาดการณ์ได้ช่วยตัวเองได้นะในเชิงวิชาการแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องไปซับซ้อนแบบที่พวกผมเล่นกันอยู่ นะครับไอ้ตรงนั้นมันเป็นเชิงวิชาการแล้วก็ที่จะต้องการความแม่นยำสูงกว่านี้นะครับตัวนี้เอาเป็นคาดการณ์นะครับแล้วเดี๋ยวก็คงจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นวิศวกรรมสถานวิศวกรอาสาอาจจะมาเข้าช่วย ในการดูแลแล้วก็ รวมถึงป้องกันบรรเทาสาธารณภัยและอื่นๆนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าวิดีโอคลิปชุดนี้อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณครับ